ครับ
สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพี่น้องชาวสมุทรปราการทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานสักการะนะคะองค์พระสมุทรเจดีย์ของเราวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณไปทางผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ผู้จัดงานทุกท่านด้วยนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องในวันนี้ขอบคุณที่ให้โอกาสกับทีมงานน้องยูกิไหทองคำได้มาเป็นส่วนหนึ่งในปีนี้ด้วยนะคะ เอาวัยรุ่นหน้าเวทีใครยังไม่เมาส่งเสียงดังๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ สุดยอดมากเลยโอ้โหเต้นตั้งแต่คอนเสิร์ตช่วงแรกเลยนะวันนี้นะ สนุกกันไปเลยนะข้างหลังยังไงคะข้างหลังส่งเสียงหน่อยเลย สุดยอดโอ้ยมาหากันกับอะไรเนาะมือนี้มีหัวกันเด้อมือนี้เด้อ อ่าถ่ายรูปด้วยไม่ได้เลยนะทุกคนขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายอยากฟังเพลงอะไรขอขึ้นมาได้เดี๋ยวบอกบอกพี่กาดก็ได้นะคะว่าอยากฟังเพลงอะไรนะให้พี่เขามากระซิบหนูก็ได้นะเพราะว่าเรามาหากันไม่ได้นะวันนี้ ค่ะ
ปิ้นขาหัวไปได้อยู่
ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายยังไงอ่ะพี่ อ๋อให้พี่กาดถ่ายให้ใช่ไหมคะอ่าขออนุญาตนะทุกคนนะข้างหลังด้วยนะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะน่ารักค่ะ คุณพี่กาดด้วยนะคะ อ่ะช่วงนี้ฝากพิเศษสำหรับคนที่รอเต้นรอฟ้อนกันแล้วกันนะคะ ฮักลาหน้าพ่อแลผลงานเพลงของน้องยูกิค่ะติดตามได้ทางช่อง YouTube ไหทองคำเรคคอร์ดค่ะ ขอบคุณแม่ๆด้วยนะคะ สาวชัยภูมินั่งกลุ้มใจท้อต่อหน้าพ่อแล ตัวกันคักแท้บ่าวเมืองอุดรอ่อนสาวคน ใหม่ ขอบคุณค่ะ เอาจู ลูกผู้ชายไม่รักษาคำมันโมแค่เพียงผ่านลมปากว่าแค่ คุกเขาสัญญาต่อหน้าพระยาแลสิฮักสิแค่ลาสาพอแล อย่างดี มาปีนี้อายเป็นไปลาจากควงผู้สาวเคียงข้างหน้าตางามหุ่นดี งานพ่อแลยามใจน้องแค่นอพี่ลงเกียรติศักดิ์ศรีคือใจที่มีได้ขอ จูบมืออ่อ โอ้ยมืออ่อนแนมตากันหวานคักแน่มาว่าใจน้องแท้ น้องแท้พอแล้วจ้าลูกถูกแขนฝ่าผ้าแล โอ้ยผ้าแลเจ็บปะทอแฟนหักเออเจ็บแห่งใจลงละซื้อสิบายได้ ขอบคุณค่ะ น้ำตาไหลเสียใจย้อนโคบหน้า หลายลงกระจังนี้จังแม่นหลายใจและแสงไป แล้วผู้ไม่มา แท้ โอ้ยแฟนน้องแฟนน้องไปเกี่ยวรอกับคนใหม่กับคนใหม่ป่าลาไหลให้น้องช้ำให้น้องช้ำอยู่ต่อหน้าพระยาแล พระยาแลอยู่ต่อหน้าพระยาแล น้องคนแพ้ได้แค่เพียงมองมือใจยังตกสะเพอเจอไอ้เศร้าหักเศร้าแค่สาวชัยภูมิกลุ่มใจเจ็บคักแน่แฟนลูกคนแปลขอพ่อแลดูแลใจ ตายเอ่ยลืมสัญญาคักแน่ต่อหน้าพ่อพญาแลน้องชัยภูมิลืมเลยหากสังเกตเห็นกับน้องเจ็บหลังสิบานใส่หน้าแหงไว้ หลายใจแน่ ปานชื่อพรโอ้ยฮักสลายสิ้นน้ำตารินไหลลังเว้าคำแตกมา แตกมากแฟนเขียนปากเปลี่ยนไป น้องเจออายแพ้ฮักว่า มีผู้ไม่มาแท้ เกี่ยวแขนน้องมาเยยเออ ขอบคุณของฝากจากพี่พี่แม่ๆด้วยนะคะ